Hello.
ลานเก็บของกะเรากะเรากะเรา โอเค ร้านระบาย อยู่ใน อยู่โอเค อ่ะแล้วไปไล่เพื่อน <laughs> เอ้าปลาไม่โดน เรียบร้อย ไปไหน เรียบร้อย ยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะฮะ ตีโคไปเพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตีโคไป อะไร จ้องอะไร โอ้กระตุก เอ้า โอ้ไม่ติด ก็น่าจะไปพับไม้แทนนะเมื่อกี้ ไม่นะ เฟไม่ทันด้วย เออ ง้างทำไม ง้างทำไม จะรอให้มันหลุดนะครับ เพื่อนอยู่ใกล้มัน มันจะได้ไหมวะ โอเค โอเค <laughs> โอ้ยฝันไม่ยั้ง แล้วเมื่อไหร่มันจะหลุดวะเนี่ย โอเค โอเคมีคนช่วยแล้วครับ สวย ไปแล้ว อ่า ฝันอะไร <laughs> ฝันถังแก๊ส เอ้า โอ้ โอ้ ไม้กูไปเอาไม้กูไปไหนแล้ว อ๋อไม้อยู่ตรงนี้ โอเค น่าจะหลงแล้วนะ มานี่ มาเล่นกับกูนี่มา เอาไปฟันโทเทม กูเจอโทเทมไฟ ต้องลากออกละ อ่า สวย แล้วไอ้นั่นไม่ฮิวตัวเองล่ะ เออนึกว่าไม่ฮิว เอาแงะโทเทมแป๊บ มาแล้วแล้วมันเฝ้าอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่ไปใกล้นะครับจะให้เพื่อนดินฮุก ได้ไหมวะ แต่มันเฟส2แล้วน่าจะดิ้นได้แหละ เพราะมันเราอยู่ไกลๆครับแล้ว killer วิ่ง <laughs> ฟันอะไรของมันวะ โอเค ดิ้นได้ยัง ดิ้นได้ยัง โอเค ไปเพื่อนวิ่ง ยังจะแวะไปเปมาอีก เอา เอาขวางกัน เออรอด ถ้ามันไม่สนฉันเลย โดนไปหนึ่งทีครับ ยังไง เอา พี่ก็ใจร้อนคือ เอายังไง เออเมื่อกี้แล้วไม่ฟันแต่เพื่อน ปุ้มสวย ไปไล่ใหม่ <laughs> ไปไล่ใหม่ไปไล่ใหม่ อ้าว แล้วเปลี่ยน ไปฮิวก่อนแล้วกันนะ มา เอาโอเค อะไรวะนั่นอ่ะ อ้าว เขามาอยู่นี่ได้ไงวะ ไปไหนแล้ว อะไรคุณรู้ดีโอ้ ไล่หมดไม่สนลูกใครเรียบร้อย ขอเครื่องนี้เสร็จก่อนแล้วกัน เพราะยังไงมันก็เฝ้าเหมือนเดิม เริ่มไปใกล้ฮุกแล้ว เรียบร้อยเจ็บ เจ็บฟรีอีสปอร์ต ออกมาจากฮุก แล้วก็ล้มสองมานะโอ้ กูว่าแล้ว โอเค รอยเพื่อนดิ้นนะครับ ไปเฝ้าไปเพราะไล่กู มันจะ ดิ้นวะ ดิ้นวะเปลี่ยนสองแล้วนะเอ้า ดิ้นไม่ได้เหรอ ก็ดิ้นได้ทำไมไม่ดิ้นโอ้ ไป อ๋อแล้วก็ไปเล่นอยู่แถวนั้น เนี่ยงวะเนี่ย เออไอ้นั่นก็ฟาดไม่โดนสักที เออฟันลมคมๆ เรียบร้อย
Nope.
<laughs> จะให้ยกไม่ได้ครับตา เออยก เอาไปยก อะไร มันปิงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ปิงขนาดนั้นก็ไม่ต้องเล่นเถอะ ไปยกสวยๆปัดอะไรยกสวยๆยก ยกว่ะ <laughs> โอ้ยสู ไป ไม่งั้นแม่งกูได้ข้ามหน้าต่างทั้งวันดูตรงเอ้า ยังจะไปเล่นตรงนั้น นี่มันปัดอะไร เออเอ้าแล้วตอนนี้เรามาวิ่งมาหากู จะเปิดกล่องซะหน่อย เรียบร้อย ปุ้ม มันไม่อุ้มวะ อุ้ม กลับไปอุ้ม กูไปไม่ทัน โอเคไม่เป็นไร นั่นแหละ ลีลาดีนัก ฮิวให้หน่อยจ้า ยังไงมันก็เฝ้าแล้วครับปล่อยไว้กันแหละ เราจะไปยืนสังเกตการณ์ แต่เราไม่ไปช่วยนะฮะ ก็ขยันปั่นแตกมาสูง เออ โอเค โดนทีหนึ่งวะเนี่ย กลับมาฮิวใหม่ครับให้เขาไปเฝ้าใหม่ ฮิวหน่อยจ้ะ โอเคแล้วจะมาใช้บริการใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวนะวะ อ๋อ อ๋อบางเรื่อง คนเจ็บอยู่นู่น เรา ไป จะไปเล่นให้อยู่ไหนวะ มาเพื่อน โอเค โอเค มา อ๋อแล้วมันไม่มาพยาบาลอยู่ไหนวะ หน่วยพยาบาลเคลื่อนที่ <laughs> รอบที่สาม ฮิวคนเดียวแต้มมันก็เต็มแล้วมั้งเนี่ย โอเค thank you ไว้จะไปใช้บริการใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวนะว่า โอเค ได้ไหมไอ้นี่มันเจ็บตั้งแต่ต้นเกมเลยปะ เพื่อน killer เล่นไม่เป็นขนาดนี้มันก็โดนแขวนกันยับเลยทั้งสูง เจอ killer ตึงๆเนี่ยมันไม่แตกกันหมดแล้วเนาะ ไหนละ killer จะ โอเคครับเจอแล้ว อย่าไปทางนั้นหน่วยพยาบาลกู โอเคหน่วยพยาบาลเข้าตู้ครับ ใช่ไหม มันมีสองคนนะแล้วมันเมคทั้งคู่เลยไม่รู้คนไหน คือไหนวะ อยู่ซ้าย โอ้ มาออกมา ออกมาอย่าไปยุ่งกับเครื่องนั้น มาเอาไว้เอา โอ้ยเกือบ เอาไว้หน่วยพยาบาลเล่นสวย ปิ้ว <laughs> แม่งหลงจริงจัง เฮ้ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนอย่าไปทางนั้นโอ้ยไปอีกแล้ว หน่วยพยาบาลกู วิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่หน่วยพยาบาล ปิ้ว อุ้ม อุ้ม อุ้มสิ มึงจะอุ้มไหม อุ้มเออ เออ โอเคไปต่อ
หายตัว
มันไปหน่วยพยาบาลกูอีกแล้ว มา อะไรเขียวๆวะ โอ้โอ้โอ้ Come on ไป <laughs> โอเคเครื่องเสร็จแล้ว ปั่นอะไรวะเนี่ย โอ้แล้วไป ประตู อะไรยังไง เออเดี๋ยวนะ ประตูนู้น หน่วยพยาบาลกูจะอยู่ไหมวะเนี่ย โอเคหน่วยพยาบาลอยู่ครับ เอ้า เพื่อน โอเค แล้วไฟฉายกูหมดด้วยนะ เอาอะไรช่วยวะเนี่ย รอไปก่อนนะจ๊ะ โอเค thank you อืม เดี๋ยวนะ ปั่นไข่อ๋อ ปั่นสวย โอเคไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง มึงจะวนทำหอกเลย อุ้ยโทษโทษโทษ ไม่รู้ว่าอยู่ไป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  ตอนหลังให้ ไปวิ่ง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  โอ้ยยังไม่ได้เปิดด้วย เอา เพื่อน เพื่อน โอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง ไป กูแตกนะกู เออถ้ามันไม่เอากู สวย อย่างนี้น่าจะทัน เฮ้ยโอ้โหเกือบ สากแดก โอเค เซฟให้ทีหนึ่ง สวย เออ โอเค ฮัลโหลมาสิ มาสิ มายัง โอเค มีขวานนี่กูจบเลยนะ <laughs> นู่น นี่อ่ะนิสัยไม่ดีเลย ไล่หน่วยพยาบาลให้ฉัน หน่วยพยาบาลของฉันทำอะไรผิด สงสาร killer ใหม่ เออ killer เพิ่งหัดด้วย GG นะจ๊ะ สู้ๆแล้วกูเจออะไรเนี่ยมีแต่คนฝึกหัด